สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบช่อง เอ็ม เอ็น อเนก Channel นะครับ มาอัปเดตลูกปลา Star Tail Copper Gold นะครับ หรือว่า Star Tail มุกทองนั่นเองนะครับ ก็ลูกปลาคอกนี้ก็อยู่ที่ สอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคัดปลาหัวคอกกันนะครับ ว่าจะเอาไปขึ้นฟอร์มครับ ปลาหัวคอกก็อยู่ไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ได้นะครับ ตอนนี้ ก็ผมว่าจะเอาไปสัก สิบกว่าตัวครับ เอาไปขึ้นฟอร์มดูก่อนครับ นี่ครับ ก็จะเป็นปลาที่ผมจะเอาไปขึ้นนะครับ ดูครับ โห มุกกระจายครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ผมคัดมาไว้แล้ว ก็คัดไปคัดมา เฮ้ย ถ่ายคลิปอัดคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเหมือนกันดีกว่าครับ จะได้คอยติดตามอัปเดตลูกปลาชุดนี้ครับ ว่าเวลาฟอร์มแล้วจะดีแค่ไหนครับ นี่ครับตัวนี้โห มุกอย่างสวยครับ ดูครับ Star Tail โอ้แหลมครับ เดี๋ยวผมจะคัดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปฟอร์ม คอกนี้ก็อยู่ประมาณสัก สองร้อย สามร้อย ตัวครับ เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะเอาตัวที่ใหญ่ๆก่อนนะครับ ดูว่าเอาใหญ่ๆสีสวยๆครับ เอาไปขึ้นฟอร์มดูครับ แต่จริงๆแล้วก็สวยทุกตัวครับ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าปลาคอกนี้สายเลือดอะไรนะครับ ดูก็น่าจะรู้กันนะครับ เป็นสายเลือด Star Tail ปลาป่าครับ ดูครับ กระโดงหางตะเกียบนี่แบบยาวใหญ่มากเลยนะครับ ชุดนี้โหดูตัวนี้ครับ มุกสุดยอดดูครับ โอ้โห เป็นละอองราวเลยครับ เดี๋ยวผมจะคัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็รับชมกันไปก่อนนะครับ ผมก็ได้คัดตัวใหญ่ๆและสีสวยๆขึ้นมานะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาสักสิบตัว แต่ทำไปทำมา ได้มายี่สิบตัวครับ ก็เดี๋ยวจะนำไปขึ้นฟอร์มกันเลยนะครับ ดูครับ สีสันสวยงามครับ อืม ก็ ผมก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ